สวัสดีค่ะทุกคนนะคะครูสุภาพร ไชยชนะนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะครูก็จะมาติวเข้มนะคะในการสอบปฏิบัติ Microsoft Excel นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่ละชีตกันเลยนะคะ เริ่มจากชีตที่หนึ่งนะคะ ชีตบริษัทคำคิงเรคคอร์ดนะคะชีตนี้มีอะไรนะคะน่าสนใจนะคะก็เริ่มจากตำแหน่งแรกเลยที่สีเขียวไว้นะคะทุกคนสีเขียวไว้เนี่ยก็คือให้หาคำตอบนะคะตัวหนังสือสีแดงนั่นคือให้หาคำตอบนะไม่ใช่พิมพ์ขึ้นมานะอย่างเช่นอันนี้ครูลืมใส่สีแดงนะ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่คืออะไรคะก็คือวันนี้นั่นเองนะคะวันที่ปัจจุบันนะคะเราไม่ได้พิมพ์ลงไปนะเราพิมพ์ today ใช่ไหมคะวันที่ปัจจุบันนะฟังก์ชันที่ใช้คือฟังก์ชัน today ฟังก์ชันนี้ถ้าพิมพ์ขึ้นมานะคะทั่วไปถ้าเราพิมพ์ปกติเนาะพิมพ์ทั่วไปก็คือ นะคะถ้าพิมพ์ today ใช่ไหมคะ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ไม่เป็นไรนะคะ today วงเล็บเปิดปิด enter มันจะได้รูปแบบนี้นะคะแต่โจทย์นะคะครูต้องการให้ได้รูปแบบที่เป็นภาษาไทยถ้าเป็นรูปนี้ทำยังไงคะเราก็จะต้องไปทำการแปลงนะคะแปลงให้กันให้แสดงผลเป็นรูปแบบภาษาไทยหรือรูปแบบที่โจทย์ต้องการนั่นเองนะคะเราก็เคอร์เซอร์วางที่ตำแหน่ง today นั้นนะคะแล้วก็ไปที่นะคะไปที่รูปแบบของตัวเลขนะคะให้มันไปที่ more number format ก็คือการจัดรูปแบบอื่นนะคะเพิ่มเติมนั่นเองนะคะเราก็ไปที่นี่เลยค่ะ number tab number แล้วก็ date ใช่ไหมคะเลื่อนลงมาค่ะนักเรียนเลื่อนลงมา อ่ะมาดูซิข้างล่างโลโลเอ่อ local นะคะ local location หรือ locate หรือ lo locate เนาะ locate แล้วก็ location นี้นะคะเป็น English United นะคะ United States เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไทยค่ะในรูปแบบของไทยเพราะฉะนั้นนะคะรูปแบบที่มันโชว์เนี่ยก็คือเป็นแบบอังกฤษนั่นเองนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นไทย T H A I นะคะไทยประเทศไทยของเรานะคะเรียงตามลำดับนะคะ A ถึง Z เนาะตัว T ก็อยู่หลังๆไทยค่ะจากไทยแล้วนักเรียนก็เลื่อนลงมาเห็นไหมคะนักเรียนเช็คนี่ด้วยนะคะอ่า calendar type นะคะชนิดของปฏิทินเป็นแบบไหนถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะไทยบุดดิสนะคะไทยนะคะพุทธศักราชเลื่อนลงมาค่ะเห็นไหมคะรูปแบบครูครูให้โจทย์ให้เป็นรูปแบบไหนให้เป็นรูปแบบนี้ค่ะก็คือเต็มนะคะมีอาราบิกแล้วก็ชื่อพศเต็มแล้วก็ปีคศชื่อเดือนเต็มแล้วก็คศก็คือรูปแบบนี้นะคะถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็คือสิบสี่มีจุดคจุดห้าห้านี่ก็คือตัวย่อนะคะ sample ตรงนี้สังเกตดูนะคะยี่สิบสามกจุดพจุดหกสี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะรูปแบบเราต้องการแบบนี้เราก็เลือกแบบเต็มนะคะ จากนั้นเราก็กดปุ่มโอเคค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะได้รูปแบบตามที่ต้องการนั่นเองนะคะ โอเค ตัวนี้ผ่านนะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูตัวต่อไปก็คือนะคะส่วนที่เป็น นะคะโจทย์เขาให้อะไรมานะคะ บริษัทนี้นะคะให้ทำอะไรนะคะก็ให้รายการสินค้ามาราคาสุทธิอัตราส่วนลดนะคะจำนวนเงินที่ลดราคาในส่วนลด ให้หาจำนวนเงินที่ลดนะคะแล้วก็ราคาในส่วนลดนะคะ เราก็มาดูว่าจำนวนเงินที่ลดเนี่ย โจทย์ให้อะไรมาไหมจำนวนเงินที่ลดหาได้จากราคาสุทธิคูณอัตราส่วนลดเนี่ยนะคะก็ตามโจทย์เลยนะคะจำนวนเงินที่ลดก็คือจำนวนเงินที่ลดอยู่ที่ไหนคะอย่าลืมนะคะใช้ฟังก์ชันอ่าหรือสูตรเราต้องเท่ากับก่อนเสมอจำนวนเงินที่ลดไป คือราคาสุทธิคูณด้วยอัตราส่วนลดนี่ค่ะเราทำคนแรกก่อนนะคะรายการแรก S เอส ดี RAM นะคะสิบสี่เมกะไบต์นะคะคูณ เห็นไหมคะโจทย์เขาให้มาว่าคูณก็คูณคูณในที่นี้ก็เป็นดอกจันใช่ไหมคะคูณด้วยตรงๆเลยค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตำแหน่งนี้ก็ enter นะคะแค่นี้นะคะราคาในส่วนลดก็คือ นะคะราคาสุทธิลบด้วย โจทย์ให้มาไหมราคาสุทธิลบด้วยจำนวนเงินที่ลดก็เรากันตรงๆอันนี้ก็ใช้สูตรธรรมดานะคะก็คือราคาสุทธิลบด้วยจำนวนเงินที่ลดก็เป็นคำตอบออกมาแล้วก็ copy สูตรนะคุณไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องการ copy สูตรอ่าต่อไปก็ฟังก์ชันทั่วไปนะคะฟังก์ชันในการหาผลรวมอันนี้คำนวณโดยใช้ฟังก์ชันนะ จากนั้นก็ copy ใช่ไหมคะ copy ไปเลยนะคะรายการที่ลดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด กี่รายการนะคะมีทั้งหมดกี่รายการเราก็ใช้ฟังก์ชันในการนับแบบมีเงื่อนไขจำได้ไหมคะฟังก์ชันนับแบบมีเงื่อนไขก็คืออ่ะช่วงไหนเขาถามหาช่วงช่วงอัตราส่วนลดก็ไปที่ช่วงอัตราส่วนลด อัตราส่วนลดนะคะเงื่อนไขบอกว่ามากกว่าเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนักเรียนก็เรียนมาแล้วอันนี้ก็ทบทวนนะคะ ในตรงนี้ผลรวมในราคาผลรวมราคาในส่วนลดแสดงเป็นตัวเลขก็รวมเลยค่ะใช้ฟังก์ชัน sum ตรงนี้นะคะผลรวมราคาในส่วนลดแสดงเป็นตัวหนังสือจำได้ไหม ใช้ฟังก์ชันอะไรบาทเทคใช่ไหมคะแต่ในที่นี้ก็คือโจทย์เขาให้ใส่วงเล็บนะคะก็ต้องใส่วงเล็บด้วย เชื่อมด้วยตัว and นี้นะคะโอเคชีตนี้ก็เรียบร้อยอย่าลืมนะคะเขียนชื่อตอนท้ายแล้วก็จัดเก็บในใบงาน Excel นะคะในชื่อชีตว่าบริษัทคำคิง Record นั่นเองนะคะโอเคชีตนี้ก็เท่านี้นะคะชีตต่อไปนะคะเรามาดู แนวข้อสอบกันนะคะ ชีตต่อไปก็คือรายงานผลนะคะดิจิทัลชีตนี้นะคะ ด้านนี้ไม่ต้องสนใจนะเดี๋ยวครูซ่อนไว้ ชีตนี้คืออะไรนะคะชีตนี้เขาถามวันที่และเวลาปัจจุบันเราใช้ฟังก์ชันอะไรคะฟังก์ชันในการหาวันที่และเวลาปัจจุบันไม่ใช่ today นะคะฟังก์ชัน now นะอันนี้ก็ตรงๆเลยนะคะอันนี้มีอะไรพิเศษอย่าลืมจัดกึ่งกลางให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นรูปแบบของตัวหนังสือที่เป็นตะแคงใช่ไหมคะ rotate text up นะคะ rotate ตะแคงไปทางไหนตามโจทย์เลยนะให้หาผลรวมก็รวมใช้ฟังก์ชัน sum นะคะไม่มีอะไรเนาะชีตใบนี้ชีตงานนี้คะแนนสูงสุดต่ำสุดเฉลี่ยนะคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยสังเกตนะคะไม่มีทศนิยมก็ไม่ต้องไปใส่นะคะจำนวนผู้เรียนทั้งหมดก็ถามจำนวนว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่อ่าทีนี้จำนวนผู้ที่มีคะแนนรวมตั้งแต่ เจ็ดสิบคะแนนขึ้นไปมีทั้งหมดกี่คนก็ใช้เขา if นับแบบมีเงื่อนไขใช่ไหมคะเขาถามหาอะไรก็ใส่เงื่อนไขตามนั้นนะคะโอเคใบงานนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะผ่านนะคะพิมพ์ชื่ออย่าลืมพิมพ์ชื่อสาขาแล้วก็จัดเก็บลงในแฟ้มเดิมนะคะโดยในชื่อชีตนี้ว่าผลการเรียนดิจิทัลนะคะ ต่อไปนะคะมาดูที่การให้โบนัสอ่ะชีตนี้พิเศษที่ไหนคะ ฟังก์ชัน if ใช่ไหมการคิดเงื่อนไขฟังก์ชัน if นะคะมีแค่กี่เงื่อนไขคะเนี่ยมีแค่สองเงื่อนไขก็ทำแค่สองเงื่อนไข ถ้าสองเงื่อนไขก็แค่ if เดียวใช่ไหมคะเงื่อนไขสุดท้ายไม่ต้อง if จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของเพิ่มเติมเข้ามาที่นะคะ การทำกราฟนะคะกราฟง่ายๆนะคะโบนัสวิธีคิดโบนัสแบบแบบ ในในชีตนี้นะคะเราจะคิดโดยใช้ if ก็ได้หรือจะ ตรงๆเลยก็ได้นะคะนำยอดขายมาคูณกับโบนัสที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ได้นะคะก็จะได้ จำนวนเงินออกมานะคะโอเค คำนวณไม่มีอะไรมากนะคะใช้ if แล้วก็ใช้กันใช้สูตรการคูณหรือจะใช้ if ทั้งคู่ก็ได้เคยเรียนผ่านมาแล้วเนาะลักษณะนี้ทีนี้เข้าโจทย์เขาบอกว่าให้นำข้อมูลพนักงานนะคะ ที่ได้โบนัสเป็นบาทมาจัดทำแผนภูมิวงกลมด้วยนะคะวงกลมหรือแผนภูมิพายนั่นเองเราจะทำยังไงเราจะถึงจะได้รูปนี้ออกมานะคะก่อนที่เราจะไปทำแผนภูมิเราก็ต้องบอกขอบเขตก่อนนะคะบอกขอบเขตข้อมูลก่อนว่าเราจะทำแผนเอาอะไรมาเป็นแผนภูมิเราก็ไปดูโจทย์เขาบอกว่าให้นำข้อมูลพนักงานที่ได้รับโบนัสเป็นเงินบาทมาทำแผนภูมิเพราะฉะนั้นพนักงานอยู่ไหนนะคะก็บอกขอบเขตนะคะนักเรียนนี่ชื่อพนักงานอย่าลืมเอาหัวเรื่องเข้ามาด้วยนะชื่อพนักงานทีนี้โบนัสอยู่ทางนี้ทำยังไงเราจะคลุมดำบอกขอบเขตแล้วก็ข้ามไปเนี่ยมันทำไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องใช้การกด control ใช้มือซ้ายเรานะคะกด control ไว้คลุมดำเสร็จแล้วตรงชื่อพนักงานตั้งแต่ เอ สาม จนถึง เอ แปด กด control ไว้ค่ะแล้วก็คลุมดำมาที่โบนัสนะคะที่ ดี สาม คลุมดำมาที่ ถึง ดี แปด นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการไปที่ insert ปล่อยเมาส์นะคะออกปล่อยมือนะคะที่กด Ctrl ไปที่ insert นะคะแล้วก็ไปเลือกค่ะไปเลือก ไปที่แท็บ insert แล้วก็ไปเลือก chart chart แผนภูมิหรือกราฟอันเดียวกันนะคะมันก็จะมีหลายรูปแบบ นักเรียนนักเรียนเปิดโปรเจคเตอร์ให้ครูก็ได้ โอเคนะคะจากนั้นเราก็ไปเลือกพายค่ะ insert pie all นะคะ do donut chart นะคะ insert pie ก็คือแทรก แผนภูมิวงกลมหรือโดนัทเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า donut chart นะคะแผนภูมิชาร์ตหรือ แผนภูมิโดนัทนั่นเองแผนภูมิวงกลมนะคะแผนภูมิวงกลมหรือแผนภูมิโดนัทนั่นเองนะคะ โอเคเลือกแบบหนึ่งนะคะอ่ะเรามาเลือกแบบนี้นะคะ สาม ดี pie นะคะครูเลือก สาม ดี pie นะ จากนั้นเราจะเห็นนะคะ เห็นดีไซน์เยอะแยะเลยมาให้เราเลือกนะคะชอบแบบไหนนะคะโอเคชอบแบบไหนเดี๋ยวให้เป็นในรูปแบบเดี๋ยวโจทย์ครูบอกให้เป็นแบบไหนเราก็มาดูว่าอ๋อมีแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้โชว์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะเราก็ไปเลือกรูปแบบที่มันโชว์เปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองนะคะสไตล์ที่หกเนาะ ลองเลือกดูซิสไตล์ที่หกเห็นไหมคะมันจะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็ เราก็เลือกแบบสไตล์ที่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก เดี๋ยวไปดูก็ได้นะคะเลือกดูสิ อาจจะไม่ใช่หก อ่ะแล้วแต่แบบเนาะแล้วแต่ที่เราต้องการแล้วกันเนาะก็คือให้มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่ในวงกลมนั้นเลือกแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะนี่นะคะเท่าไหร่คะสมประสงค์อ่ะมีชื่อด้วยเราก็ไปเลือกรูปแบบนะคะมีชื่อมีชื่อของพนักงานอยู่ในนั้นด้วยเราจะทำรูปแบบตามที่เราต้องการนะคะเราจะเลือกรูปแบบตามที่ต้องการก็ไปที่นะคะดีไซน์นี้แหละนะคะ มีชื่อด้วยนะคะก็เข้าไปเลือกดูซิตามแบบที่เขาให้มา มีไหม อ่ามีนะคะก็สไตล์ที่แปดไม่ใช่หกนะคะไปที่สไตล์ที่แปดมันก็จะมีชื่อแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะบอกว่าอย่างเช่นสมปรารถนานะคะเดี๋ยวคุณเลือกก่อนสมปรารถนาเนี่ยมีส่วนแบ่งในในวงกลมอ่าวงกลมนี้นะคะครูลืมบอกไปว่าในวงกลมนี้รวมแล้วต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยสมปรารถนาแบ่งไป สี่เปอร์เซ็นต์ สมประสงค์นี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะสมศรีนี่เยอะหน่อยนะคะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สมปอง สิบเปอร์เซ็นต์ สมพรก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของของเอ่อรูปแบบของกราฟแผนภูมินะคะวงกลมนะคะหรือโดนัทเนาะอ่าแล้วก็ เขาให้พิมพ์หัวเรื่องว่าพนักงานที่ได้รับโบนัสเราก็ double click เข้าไปแก้ไขเลยนะคะพิมพ์เข้าไปเลยนะคะอันนี้นะคะ โอเคเนาะตามเลือกตามแบบไม่มีอะไรนะคะตัวนี้ก็ ทีนี้ เดี๋ยวครูก็ย้ายมานะคะ นักเรียนก็ย้ายมาต่อท้ายกับตาราง ไม่ต้องพิมพ์โจทย์นะ พิมพ์แต่ตารางแล้วก็ย้ายมาที่กราฟนะคะสมมติว่าครูจัดการมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวครูย่อลงนะ จะได้เห็นชัดๆ นักเรียนเปิดโปรเจคเตอร์ด้วยลูก เปิดโปรเจคเตอร์ด้วย อ๋ออยู่นี่ อ่ะนะคะ เดี๋ยวครูลดขนาดลงนะคะ เราจะได้เห็นนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาลดขนาดลง double double click ฮัลโหลทดสอบโอเค เดี๋ยวครูไป ถ้าเรา เสียง โอเค เดี๋ยวครูปิดนะคะ ทดสอบ โอเค อ่ะเดี๋ยวปิดเสียงลำโพงนะคะ โอเคต่อนะคะ อ่า เราจะมาทำการตกแต่งกราฟนะคะทำยังไงนะคะ นักเรียนก็ง่ายๆเลยนะคะ ดับเบิลคลิกที่ตรงไหนนะคะ มันก็จะขึ้น format chart area ให้เราให้เราเอา format คือจะขึ้น dialog ตรงนี้ เราจับตรงนี้ ดับเบิลคลิก พอดับเบิลคลิกมันจะมีสองอย่าง นักเรียนจำได้ไหม ว่า fill คืออะไรคะ fill ก็คือเติมสี เราจะเติมสีรูปร่างให้ส่วนที่เราเลือกนั่นเองนะคะ อย่างเช่น no fill นี่คือไม่เติม ไม่มีนะ no fill ไม่ใช่สีขาวนะ no fill ไม่มีสีนะคะ solid fill solid fill ก็คือสีนะคะ สีแบบสีคล้ายๆกับแบบสีทึบนะคะ สีเต็มพื้นที่เลย อย่างเช่นสีฟ้าเนี่ยก็ฟ้าทึบๆเลยนะคะ อันต่อมานะคะ gradient fill นะคะ ก็เป็นการเกลี่ยสีนะ เป็นสีไล่ไล่ระดับสีนะคะอันนี้เราก็เลือกนะคะ นี่ก็คือ preset นะคะ gradient นะคะ ก็คือตัวอย่างที่เราเลือกนะคะ รูปแบบที่เราจะเลือกได้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็ไปดู picture or texture นะคะ picture ก็คือรูปภาพหรือถ้าเกิดเราต้องการรูปภาพมาใส่เป็น background ตรงนี้นะคะ ใส่ที่พื้นนี้ เราก็ไปที่ insert นะคะ แล้วก็ไปหาภาพมา ถ้าเราไม่ต้องการ เราก็มาอีกอันนึงก็คือตรงนี้ค่ะ texture fill นะคะ ก็จะมีให้เลือกเนี่ย หลายๆรูปแบบเนาะ ต่อไปไปดูที่ pattern fill อันนี้ครูแนะนำนิดนึงนะ pattern fill ก็คือส่วนที่เป็นรูปนี้นะคะ อย่างเช่นเราเลือกแบบเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีข้างล่างให้เลือกนะคะ foreground background มีสองสีให้เลือก สีแดงและก็สีขาว สมมตินะ ส่วนมากเราจะใช้สีอะไรก็ผสมกับสีขาวเนาะ แล้วก็เลือกแบบนี่ค่ะ นักเรียนก็เลือกได้เลย ลายตาเนาะ ครูก็จะนิยมเลือกแบบ gradient fill นะคะแล้วก็เลือกแบบสีแบบนี้นะคะสีเบาๆนะคะโอเค อันนี้ก็คือการตกแต่งในในส่วนนักเรียนอยากเปลี่ยนสีในในนี้ก็ได้นะคะนักเรียน double click เข้าไปที่ชิ้นงานอย่างเช่นสมศรีอ่ะครูทำให้ดูอันหนึ่งนะคะแล้วก็มาเลือกที่ solid fill นะคะ เห็นไหมมันคือสีแดง color นะคะเลือกสีได้ตามต้องการสีเหลืองนะคะสีฟ้านะคะไม่ชอบก็ใส่แบบ gradient นะคะแบบเกลี่ยสี เขียวแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนนะคะแล้วแต่พวกเรา อ่าเรื่องสีผ่านไปทีนี้มาที่ border นะคะ border ก็คือเส้นขอบใช่ไหมอ่ะปิดปิด fill ลงไปคลิกที่เดิมแบบนี้นะคะ border เราก็จะไปที่เส้นขอบนะคะเส้นขอบอ่าเส้นขอบของงานนี้นะคะของกราฟเนี่ย เนี่ยครูจะจับที่เส้นขอบครูก็จับที่ภาพนี้นะคะภาพของแผนภูมิหรือกราฟนี้แล้วครูก็ไปที่ border นะคะ solid line ในที่นี้ครูเลือกแบบเส้นคู่นะคะเส้นคู่ถ้าเกิดเรามันเส้นเล็กๆนะคะ default ของมันจะอยู่แค่นี้นะคะเรียนมีแค่นี้บางๆนะคะเราต้องเพิ่มขนาดเองนะเราต้องเพิ่มขนาดเพิ่มตัวเลขตรงนี้สักสาม สี่อ่ะ สี่ พี ที พี ที ก็คือ point นะคะก็คือขนาดเนาะเลือกสีได้นะคะเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะจะได้เห็นชัดนี่นะคะก็จะเห็นว่าเราได้เส้นขอบของกราฟเนี่ยด้วยสีแดงนั่นเองนะอันนี้ก็แนะนำเรื่อง อสีนะคะสีเติมแล้วก็เส้นเส้นคือ border นะคะที่เหลือนักเรียนก็สามารถที่จะไปไปศึกษาในตรงนี้ได้เลยนะคะไปเลือกได้ตามใจชอบนะ โอเคใบงานนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะเขาบอกว่าให้พิมพ์ชื่อตรงไหนนะคะข้างล่างจัดเก็บแฟ้มเดิมนะคะใบงาน Excel ในชื่อชีตว่าการให้โบนัสก็ผ่านนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเรื่องของกราฟแบบแผนภูมิกลมนะคะหรือโดนัทนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนที่จะทำแผนภูมิเราจะต้องบอกขอบเขตถ้ากราฟนะคะหรือข้อมูลมันไม่ได้อยู่ใกล้กันถ้ามันอยู่ใกล้กันแบบนี้เราคลุมดำได้เลย คลุมดำแบบ ธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันข้ามคอลัมน์นะคะเราต้องกด control ร่วมด้วยนั่นเองนะคะกด control ข้ามไปอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะให้เรียบร้อยและก็การบอกขอบเขตอย่าลืมที่สุดบางคนที่จะลืมบ่อยที่สุดก็คือไม่เอาหัวนะคะไม่เอาหัวของของข้อมูลมาด้วยอย่างเช่นชื่อพนักงานเนี่ยเอาแค่สมศรีมาถึงสมปรารถนานี่ไม่ผ่านนะคะต้องเอาชื่อพนักงานต้องเอาชื่อ field เข้ามาด้วยนะคะโอเคใบงานนี้ผ่านนะคะต่อไปค่ะใบงานนี้กระดาษเป็นแบบอย่าลืมนะกระดาษแนวตั้งหรือแนวนอนนักเรียนดูแบบด้วยนะคะใบงานแต่ละใบนะคะก็จะมีรูปแบบ เอ็ม พี เอ็ม Farm นะคะการให้ของสมนาคุณก็จะเป็นแบบที่ กระดาษแนวนอนเนาะเดี๋ยวกูปิดตรงนี้ออกก่อนนะปิดที่ format style ตรงนี้นะคะมีอะไรนะคะตรงนี้ก็ถามถึงวันที่ปัจจุบันนะคะวันนี้วันที่ปัจจุบันเนี้ยวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปแบบไหนก็รูปแบบที่เป็นเต็มนะคะเป็นตัวเลขเต็มแล้วก็เดือนเต็มพศเต็มนั่นเองนะคะมีอะไรบ้างในใบงานนี้นะคะเส้นสีแดงใช่ไหมคะเส้นสีแดงขอบบนคู่ขอบล่างก็เป็นคู่นะคะหัวตารางจัดกึ่งกลางนักเรียนจัดกึ่งกลางตามนะสีแดงเหล่านี้คือให้ตอบไม่ใช่พิมพ์ตามนะยอดส่งคืนยอดส่งคืนอ่าสีแดงตายแล้วยอดส่งคืนเป็นสีดำนะเปลี่ยนด้วยนะยอดส่งคืนไม่ได้คำนวณนะคะเขียวกูไม่ได้เปลี่ยนสีโทษที เดี๋ยวเปลี่ยนนะ ยอดขายสุทธิถึงจะได้คำนวณยอดขายสุทธิก็หาได้จากยอดขายตั้งลบด้วยส่งคืนธรรมดาเนาะ นะคะไม่มีอะไรตรงนี้นะคะก็เป็นการใช้สูตรการลบธรรมดาส่วนของสมนาคุณนะคะก็จะมีเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขนะคะ อ่า สองแสน สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปได้สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท ยอดขายสุทธินะคะดูเช็คเปรียบเทียบกับยอดขายสุทธินะ ถ้ายอดขายสุทธิได้ถึง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะตั้งแต่นะได้สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทต่ำกว่านั้นก็ห้าสิบสตางค์นะคะนักเรียนก็เขียนตรงนี้แค่สองเงื่อนไขนะตัวนี้ไม่ได้เช็คอะไรเรามากมายนะคะครูจะดูว่าพวกเราใช้รูปแบบทำกราฟอะไรเป็นไหมนะแล้วก็รูปแบบ format ต่างๆนะคะฟังก์ชันที่ใช้ก็ไม่เยอะนะคะเนี่ยมาดูต่อไปเราจะใช้ใบงานนี้ก็จะใช้กราฟนะคะ อะไรนะคะนำข้อมูลอะไรมาทำกราฟโจทย์ก็จะให้ว่าให้นำข้อมูลพนักงานขายและยอดขายยอดส่งคืนและยอดขายสุทธินะคะมาหมดเลยนะคะ ยกเว้นของสมนาคุณนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้แผนภูมิแบบ แบบคอลัมน์นะคะหรือแผนภูมิแท่งนั่นเองนะคะมาทำข้อมูลมาทำกราฟหรือแผนภูมิเนาะอันเดียวกัน นักเรียนเขาถามหาอะไรเขาถามพนักงานขายยอดขายยอดส่งคืนยอดขายสุทธิโอเคมาเลยยาวแบบนี้นะคะก็ต้องบอกขอบเขตตามที่โจทย์ถามนะ กี่คอลัมน์นะคะนักเรียนอย่าลืมต้องเอาชื่อ field ด้วยนะชื่อ field ก็คือหัวของตัวนี้นะคะไม่ใช่หัวข้างบนนะชื่อ field field ว่าพนักงานขายมีใครบ้างนั่นเองนะคะถ้าเกิดแบบนี้ไม่ผ่านนะต้องคลุมหัวมันมาด้วยนะคะหัวชื่อ field มันมาด้วยบอกขอบเขตในที่นี้เราไม่ต้องกด control นะเพราะว่ามันต่อเนื่องกันไม่มีข้ามคอลัมน์คลุมดำธรรมดานี่แหละแล้วก็ไปที่ insert นะคะ insert เราไปที่ chart chart หรือแผนภูมิหรือกราฟอันเดียวกันนะ ทีนี้โจทย์ตัวนี้เขาบอกว่าโดยเลือกใช้แผนภูมิตามความเหมาะสม นักเรียนจำไว้เลยถ้าลักษณะนี้ให้ใช้แผนภูมิคอลัมน์หรือแผนภูมิสดมเนี่ยภาษาไทยเขาว่าสดมเนาะครูก็จะพูดคอลัมน์ แล้วก็เราก็ไปดูแบบสองมิติสามมิติอ่ะถ้าสามมิติมันก็จะเป็นเป็นมีมิติให้เราเห็นเนาะแล้วก็เลือกแบบสามมิตินี่แหละอ่ะเราเลือกแบบสามมิติ กราฟนี้จะอยู่ด้วยหน้าอยู่ในหน้าเดียวกันกันแบบนี้นะคะถ้าเกิดโจทย์บอกว่าให้อยู่คนละชีตนะนักเรียนต้องมาที่นี่เลยนะ move chart นะ move chart ตรงนี้ ก็คืออ่าย้ายไปที่อื่นอ่ะลองดูก่อนนะคลิก move chart อ่าพอคลิกที่ move chart มันจะขึ้น move chart แบบนี้ new sheet new sheet นะคะ chart ก็คือกราฟนั่นเองเขาจะตั้งชื่อให้เลยว่า chart นะ new new sheet ให้ตั้งที่ตัวใหม่ก็คือถ้าโจทย์บอกว่าให้ไปอยู่ที่ชีตใหม่นะคะหรือชาร์ตใหม่เราก็ต้องเลือกตัวนี้ ถ้าเขาบอกเขาไม่ได้บอกว่าเขาให้ต่อ ต่อท้ายจากตาราง เดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับจ้ะ โอเค ถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกให้ไปอยู่อีกชิ้นหนึ่งเราก็เลือกที่ Object คือ default ของเขาจะอยู่ที่เดิมนี่แหละนะคะแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเลือกไปอยู่ที่ใหม่เลือกตัวนี้นะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะโอเคถ้าโอเคแล้วก็มาเห็นไหมคะเขาจะตั้งชื่อให้เลยว่าชาร์ตหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปแก้ไขตามที่โจทย์ต้องการเนาะอันนี้ก็คือแบบนี้แต่โจทย์เราไม่ได้ให้ทำเราก็ไม่เอานะคะ เอา โอเค กลับมาที่นี่เลยหลุดไปเลยนะคะโอเคอ่ะเท่านี้ก่อนเนาะเรื่องของกราฟเนาะ เรื่องของกราฟแล้วเรื่องของการแนะแนวอ่าข้อสอบเดี๋ยวเลิกเท่านี้ก่อนเนาะ อ่าสวัสดีค่ะ